และในเรื่องที่เกี่ยวกับจีนก็กำลังทำให้เกิดงานเข้าต่อนายกรัฐมนตรีสกอตต์ มอริสันผู้นำออสเตรเลียนะคะในการขึ้นเวทีกล่าวที่เวทีประชุม COP26 พูดผิดไปคำเดียวกลายเป็นเรื่องที่วิเคราะห์กันไปใหญ่โตค่ะ
Australia is investing over $20 billion over the next decade to drive the transition, leveraging private sector investment to reach $80 billion in total. We are also working to establish high-integrity offsets internationally, working with our close friends and neighbours in the Pacific, in the Indo-Pacific. The scene is set, global momentum to tackle China climate change.
พูดผิดคำไหนไม่พูดนะคะไปพูดผิดไปพูดคำว่าจีนแทนที่จะใช้คำว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็รู้ตัวแล้วก็แก้เป็นคำว่า climate change นะคะ ตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียในจีนนี่ก็มีกระแสที่ไม่ค่อยพอใจนายกรัฐมนตรีสกอตต์ มอริสันอย่างมากถึงกับมีแฮชแท็กนี้ค่ะแฮชแท็กยาวๆนี้นะคะขึ้นว่า Australian Prime Minister misrepresent tackling climate change as tackling China ก็คือไปพูดผิดว่าการต่อสู้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกลายเป็นว่าต่อสู้กับประเทศจีนกระแสแบบนี้ก็กำลังเกิดขึ้นอย่างร้อนแรงผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเวยโปและกวนฉาของประเทศจีนนะคะมีหนึ่งความเห็นของผู้ใช้โซเชียลมีเดียกวนฉาบอกว่าในหัวของเขานี่ก็คือสกอตต์ มอริสันเนี่ยคงจะมีแต่เรื่องจีนจีนจีนเท่านั้นค่ะอีกหนึ่งความเห็นออกมาจากผู้ใช้เวยโปก็บอกว่าไม่มีทางที่จะเป็นการพลั้งปากสะท้อนว่าในใจของผู้นำออสเตรเลียคิดอะไรอยู่เป็นกระแสสังคมที่ออกมานะคะซึ่งแสดงความไม่พอใจและก็ได้พูดถึงการพูดผิดแบบนี้ของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียมีบทบรรณาธิการจากกวนฉาด้วยนะคะระบุว่า เขาไม่ได้มุ่งมั่นที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมแต่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นต่อต้านจีนที่ทำในนามการปกป้องสิ่งแวดล้อมค่ะก็เป็นอารมณ์และความรู้สึกของคนจีนที่ออกมาในช่วงเวลานี้นะ
Australia is investing over 20 billion.
คะ ซึ่งการขึ้นไปแสดงวิสัยทัศน์ของสกอตต์ มอริสันก็ระบุว่าทางออสเตรเลียเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2050 แต่คนจีนเองก็คงจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วนะคะกับประโยคที่ออกมาในรูปแบบนี้และก็ได้วิเคราะห์กันต่อแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ทางนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียถูกวิพากษ์วิจารณ์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกมานะคะโดยเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเป็นภาพที่หมอทหาร จ่อใช้มีดจ่อคอไปที่ภาพเด็กคนหนึ่งค่ะซึ่งทาง ออสเตรเลียโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีสกอตต์ มอริสันก็ออกมาเรียกร้องยังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนว่าให้กล่าวขอโทษ ได้ยินแบบนี้คนจีนไม่พอใจมากๆนะคะถึงกับไปเผยแพร่ข้อความนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 ครั้งซึ่งแสดงถึงความไม่พอใจต่อผู้นำออสเตรเลียด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีอีกหนึ่งกรณีค่ะเมื่อสกอตต์ มอร์ริสันไปให้สัมภาษณ์รายการวิทยุแล้วไปพูดผิดไปพูดว่าออสเตรเลียรับรู้นโยบายจีนเดียวในเรื่องฮ่องกงและจีนและต้องการจะใช้นโยบาย1ประเทศ2ระบบกับไต้หวันด้วย ซึ่งที่ถูกต้องก็คือจีนใช้นโยบายจีนเดียวกับไต้หวันนะคะ สำนักข่าว CGTN ถึงกับรายงานว่ามอริสันกลายเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องคนที่ไว้ใจไม่ได้เรื่องคำพูดและมักจะเห็นแก่เป้าหมายทางการเมืองในระยะสั้นโดยที่ไม่ได้สนใจผลที่จะตามมาค่ะ ในช่วงเวลานี้คนจีนก็อาจจะไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจออสเตรเลียนะคะโดยเฉพาะหลังจากการลงนามในไตรภาคีความมั่นคงออคัสระหว่างออสเตรเลียอังกฤษและสหรัฐโดย